สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม MIR โฟร์ หรือว่า MIR โฟร์ นั่นเอง สำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือ MMORPG ฟอร์มยักษ์อีกเกมหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้เปิด Closed Beta อยู่บน store เกาหลีนะครับผม ตัวเกมเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งบน พี ซี แล้วก็เล่นบนมือถือได้นะครับ เจอกันได้ด้วยนะ ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ตัวเกมภาพสวยน่าเล่นมากๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำการสมัครผ่านทั้ง Google หรือว่า Facebook ได้เลยนะครับผมมาเออเรามาดูบรรยากาศกันนะครับ ดูดิ ภาพเกมโคตรจะสวยนะครับ นี่ อันนี้คือตัวละครที่ผมได้ลองเล่นไปนิดนึงนะครับ ก็ในส่วนของตัวเกมเอ่อจออาจจะไม่เต็มนะครับ เพราะว่าผมพยายามลองดูแล้วนะครับ ไม่รู้จะไปปรับตรงไหน เนื่องจากว่าภาษามาเป็นเกาหลีนะครับ ก็อ่านไม่ออกด้วยประเด็นนะครับ ผมก็ดูเป็นจอประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกดบวกตรงนี้ครับ ไปดูตัวละครดูสายอาชีพที่มีเลือกกันนะครับ กดบวกเข้ามาครับผมนี่ฮะ ก็จะมีสายอาชีพให้เลือกทั้งหมด สี่ สายด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดาบเนาะนี่ฮะ ตัวเกมจะเป็นแนวแบบว่าเอ่อสไตล์แบบกำลังภายในของทางเกาหลีเขาอะนะครับ อืม จะเป็นประมาณนี้นะครับ ชุดก็จะออกดูแบบเท่ๆหน่อยนะฮะนี่อ่ะต่อมาครับ อันนี้อ่านี่ครับ เป็นแบบร่ายรำนะฮะ ก็ตัวนี้ใช้เวทนะครับผมนี่ฮะประมาณนี้อ่าหน้าตาก็น่ารักนะครับ ตามแบบฉบับนะสำหรับเกมเกาหลีนะครับผมอ่าต่อมาครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบถือกระบี่แบบนี้นะครับอ่าสวยน่ารักเลยนะครับ สุดท้ายเลยครับตัวนี้อ่าอันนี้จะเป็นถือแบบเป็นทวนเป็นหอกประมาณนั้นนะฮะนี่เท่เลยนะครับ ในส่วนของเอ่อเพศเนี่ยมันจะล็อกไว้นะ ก็อย่างที่เห็นนะเนาะมันไม่มีให้เลือกนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าหลังจาก Open Beta เนี่ยมันจะมีเพศให้เลือกหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่รู้นะครับผมเอออ่ะทีนี้สมมติว่าเราเลือกตัวละครนะครับ ก็เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ กดตรงนี้เข้าไปนะฮะมันจะมีให้เราทำการปรับแต่งตัวละครได้เพิ่มเติมนะครับ ก็เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาได้นะครับผมนี่ฮะเห็นไหมอ่าเปลี่ยนได้เนาะตามนี้นะครับ ผมจะเอารูปร่างหน้าตาแบบไหนก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็กดเข้ามาดูตรงนี้อีกนะครับ นี่มันจะมีให้เราปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับผมอ่านี่ฮะเปลี่ยนทรงผมนะครับผมอ่าทรงผมอนาคต Open Beta อาจจะมีเพิ่มอีกก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ฮะนี่ปรับแต่งหน้าตาอะไรต่างๆได้หมดนะครับ จะเอาหน้าอ้วนหน้าผอมก็ว่ากันไปนะครับผมอ่าคิ้วเคิลนะฮะปรับแต่งได้หมดเนาะเนี่ยครับตามนี้ก็แบบฉบับเกมเกาหลีหลายๆเกมก็จะเป็นแนวๆนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้คือในส่วนของชุดนะครับ เราสามารถที่จะมาทำการเปลี่ยนสีชุดได้นะนี่ฮะเปลี่ยนได้เลยนะครับผมเนี่ยดูอ่าเปลี่ยนจะเอาเป็นสีแบบไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ทำการสุ่มได้นะครับนี่ฮะเห็นไหมอ่านี่ครับผมแล้วก็อันนี้เปลี่ยนชุดตรงนี้ได้ด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้นะ อืมก็เมื่อทำการปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็กดตรงนี้เข้าไปอีกทีนึงแล้วก็ตั้งชื่อนะครับประมาณนั้นแค่นั้นแหละนะไม่ได้มีอะไรนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในตัวเกมกันนะครับก็คลิปนี้จะเป็นแบบว่าเอ่อ gameplay คร่าวๆนะครับให้ดูกันเนาะ รอตอนเกมเปิด Open Beta อีกทีเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับมากดเข้าไปเลยครับผมนี่จัดไป ภาพสวยจริงๆยอมรับเลยครับเกมนี้เดี๋ยวเข้าไปข้างในเซิร์ฟเวอร์นะเดี๋ยวรอให้มันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับอาจจะโหลดช้าหน่อยนิดนึงนะฮะ มาเวลนี่ เสียดายเป็นภาษาเกาหลีไงก็เพิ่ง closed beta เนาะมาแล้วครับนี่ดูบรรยากาศข้างในครับผมดูดิเห็นไหมภาพสวยมากนะครับเล่นบนมือถือก็ภาพแบบนี้แหละนะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์มือถือของแต่ละคนนะครับว่าจะปรับในส่วนของกราฟิกได้มากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ดูดิเห็นไหมดูดิแสงเงาอะไรต่างๆแบบ โคตรโคตรแจ่มอ่ะแจ่มมากอ่ะดูดิฮะ ดูดิเห็นไหมข้างล่าง สุดเกินนะครับผมแล้วทีนี้ถ้าเข้ามาแล้วก็ภาพยังไม่สวยนะครับเรากดเข้ามาตรงนี้ครับปรับกราฟิกเนาะแล้วก็มาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับผมกราฟิกจะอยู่ตรงเมนูที่สามนะครับนี่อันนี้เลยนะก็ปรับสูงสุดหมดแล้วนะครับนะตอนนี้ส่วนอันนี้จะเป็นในเสียงนะครับปรับเสียงเอานะครับผมผมเอาเสียงแบบลงประมาณนี้เดี๋ยวเสียงมันจะดังไปนั่นเองนะครับส่วนอื่นๆก็ลองแปลๆดูนะครับใช้เอ่อ Google แปลภาษาได้เนาะประมาณนั้นนะครับผมเนี่ยฮะล็อกอินผ่าน Facebook ผ่านเอ่อผ่าน Apple นะครับหรือว่าผ่านเอ่อ Google ได้นะครับหรือจะเป็น ไอ ดี ที่ไม่ระบุตัวตนก็ได้นะครับโอเคทีนี้ตัวเกมก็จะมี quest ให้เรากดรับตรงนี้ครับนี่ฮะกดติ๊กทีนึงมันก็จะวิ่งไปรับ quest แล้วเห็นไหมอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ติ๊กอีกทีนึง
넌 네가 얼마 나 정 말 간 너 나
นี่มันก็จะคุย quest นะครับ ก็กดติ๊กติ๊กข้ามไปนะครับผม
이 정령을 갖 는다는 건
นี่เรียบร้อยอันนี้คืออะไรวะ
든든하고 멋 진 최 고의 조 력자 를 얻 는다는 뜻이지.
สัตว์เลี้ยงหรือเปล่าเนี่ย อ่าอ่าใช่เลยครับสัตว์เลี้ยง
건 싫 은데.
โอเค
어서 나를 소환해.
แจ่มครับผม
좋아. 그냥 놀 면 안 돼?
เมนูตัวเกมก็
정령 들은 각기 다른 스 킬을 가지고 있 는 데
อาจจะยังมีอะไรอีกเยอะแยะนะที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับผมลองเล่นมานิดเดียวไง
이곳에서 확 출전하기 버튼을 터치해 봐. 출전시 킬 위치는 자, 이제 직 접 정령님 의 능 력을 보여줄 게.
นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะครับเนี่ยเอาตัวละครตัวนี้ออกไปนะครับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆก็มีนะ
신나 는 모 험이다. 야 호!
อ่าดูดิเห็นไหม โอ้โห เท่ว่ะ นี่นี่มันมีแบบเป็นสีระดับความแรของมันด้วยผมว่าสีทองอันนี้แหละแรสุดแล้วนะครับเนี่ยระดับความแรของมันนะฮะ
잘 부 탁 해.
ดูดิเห็นไหม เนี่ย ปึ๊บโอ้เสือเสือเฮ้ยหน้าตาน่ารักว่ะเออแล้วก็อันนี้สีเขียวน่าจะเป็นแบบอ่าธรรมดาสุดแล้วนะครับ <laughs> ตลกกว่านี้ <laughs> ฮิปโปฮิปโปนะฮะฮิปโปใส่ชุดแบบเป็นเหมือนพระถังซัมจั๋งอะประมาณนั้นเลยนะอ่ะโอเคก็กดให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็ทีนี้มุมกล้องนะครับเราสามารถที่จะขยายซูมเข้าซูมออกได้หรือว่าหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับผมนี่ฮะอ่ะประมาณนี้เห็นไหม เออนะครับผมก็ลองปรับปรับกันดูนะครับแล้วก็ตรงนี้นะสามารถที่จะมาขยายเพิ่มเติมได้นะครับนี่ฮะเป็นมุมกล้องที่จะแบบว่าให้แบบตัวเกมมันมาอย่างนี้นี่เห็นไหม เอออันนี้คือแบบ ขยายออกแบบสุดแล้วนะครับประมาณนี้นะโอเคทีนี้กด quest ไปเลยครับให้มันวิ่งไปรับ quest กันนะฮะดูบรรยากาศคร่าวๆอีกทีหนึ่งนะครับ
괭이가 여기까지 나.
อ่า โอเค
아이 고, 정말 내가 마 몬들을 씻어냈을 테니
สวยจริงสวยจริงบอกเลย เกมนี้
그 사이 먼저 피해. 그럼 저기 보이는 다리 앞 에서 기다 릴게요.
จัดไปฮะนี่ครับ อ่า monster ก็ไม่ถึงกับว่าต้องแย่งกันอะไรมากมายนะเนี่ย กำลังดีครับผม อ่า นี่ โอเค จัดไปพวก เฮ้ย เสร็จแล้วเหรอ quest นี้ โอเค quest นี้เสร็จแล้วนะครับ ไปฮะ ดูดิ อืม
우 와, 저
โอเคมา
잘 듣게. 앞으로 많 은 고
ปึ๊บ
아, 물론이죠.
นี่ฮะ
좋아.
คุยเรียบร้อยนะครับแนะนำเมนูอะไรต่อ
이 참 에 내 가 쟤보다 훨씬 강해지도록
โอเค มาครับเนี่ยเมนูมันจะเริ่มปลดล็อกมาเรื่อยๆนะครับ
스 킬 강화 방법 을 알려 줄게. 역 시 새 강력한 스킬이 늘 었어.
โอเคนี่
유호!
อันนี้เป็น skill เนาะ skill ใหม่เพิ่มเติมเข้ามา
스 킬을 사용 하려 면 스 킬 등록을 해야지. 스킬의 배열은 마음대로. 이 제 진 짜 스킬 강화에 대 한 이야 기 야.
อ่ะโอเคเรียบร้อย แนะนำเรื่อยๆครับตอนนี้
잘 들어.
เอายังไงวะเนี่ยเออ
스 킬 강화를 하기 위해선 진기와 무 공 비서 가 준비 됐으 면 강 화 버튼 을
อ๋อ นี่ครับอัพ skill นะฮะ ก็ใช้นี้กดอัพได้เลย นี่ไง
간단하지?
โอเค เรียบร้อยครับ จะต้องมีพวกนี้ด้วยนะ
<laughs>
อืม เป็นสมุดอัพ skill ประมาณนั้นนะ
이곳에서 자 격,
อารมณ์คล้ายๆกับเอ่อเกม
제 사용 이
자객 들은 문제.
เกาหลีหลายๆเกมนะ ผมว่าคล้ายๆกัน
잠깐만 요.난 약초 에 대해서도 하나만 알고.
อืม แล้วก็กราฟิกเกมนี้ถือว่าแบบอลังการมากๆเลยนะ เนี่ยดูดิ อันนี้กดเก็บได้ใช่ปะ เอาเก็บยังไงวะเนี่ย กดติ๊กทีนึงอะ โอเค เดี๋ยวผมเก็บดี อ๋อ เมื่อกี้มีคนมาเก็บแล้วนะครับ มันก็เลยเก็บไม่ได้ โอเค อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวดู เอ่อ ตรงนี้หน่อย ซองจดหมายมีอะไรมาแจกไหม อ่า มีของแจกด้วยนะครับ กดรับไป โอเค โอ้ อันนี้แจกเยอะมาก ไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างประเด็นน่ะ โอ้ เยอะเกิน อย่าลืมเข้ามารับด้วยกันละกันนะครับ เนี่ย อันไหนที่รับแล้วมันจะเป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้เนาะ อ่า โอเค นี่ครับ รับทีเดียวได้ไหมเนี่ย อันนี้หรือเปล่า เดาหมดเลยนะ แต่ใช่ด้วย <laughs> โอเคนะครับผม อ่า เรียบร้อยครับ รับหมดแล้ว อ่า เนี่ย ของที่มันมีมาแจกนะครับ ในส่วนของ อ่า โค้ดเบต้านะฮะ ตัวเกมไม่ต้องใช้ วี พี เอ็น นะครับ สามารถที่จะแบบอ่าโหลดเกมแล้วก็เข้ามาเล่นได้เลยนะฮะ
아이 고, 그렇 구 나.그 냥요?
อืม ย้ำอีกรอบหนึ่งนะว่า
전부 는 오마이 가 좋.
นะ ตอนนี้ยังเป็นช่วงทดสอบเท่านั้นนะครับผม
아, 알았.
มาแล้วครับจัดการ monster นี่แน่
닥치는 대 로 닥쳐보 자.
เอ โห ซูมเข้าไปใกล้ๆครับ นี่ ดูฮะ ดูดิ ดูดิ อลังการไหม นี่ โอ้โห สกง skill นี่แบบจัดเต็มมากอ่ะ โอเค เรียบร้อย quest นี้เสร็จ
저 녀석 힘불었나 봐.
อ่าเอ่อ เมื่อกี้นี้ item ที่แบบที่เราได้มามัน drop มานะครับ มันจะขึ้นมาโชว์ตรงนี้ แล้วเราก็ อ่า กดติ๊กอีกทีนึง มันจะใส่อัตโนมัตินะครับผม อืม ถ้าเราไม่ ไม่กดใส่มันก็จะแบบ อ่า มีนับเวลาถอยหลังอยู่นะฮะ จัดการมัน นี่นะ ใกล้ตายแล้ว อันนี้เป็นบอสนะครับ mini boss เนาะ อย่าเรียกว่าบอสเลย โอเคฮะ ชืบ อ่า กดติ๊กอีกทีนึงครับผม มันก็จะคุย quest แล้ว
이제 가 자.
เรียบร้อย ไปต่อครับผม
와!
ไหนดูดิ อันนี้เมื่อกี้
어서 도와주 자.
เมนูแนะนำ อ่ะ กำลังจะดูครับ คือถ้าเกิดว่ามันเข้ามาต่อสู้แบบนี้ เมนูอื่นๆเรากดเข้าไม่ได้เลยนะ เห็นไหม มันจะแบบเป็นลางๆแบบนี้นะครับ กดเข้าไม่ได้เลย อืม จะต้องแบบต่อสู้เสร็จก่อนประมาณนั้นน่ะ อืม
오마 때문에 죽은 게 아니.
ตัวเกมมันจะมีการแนะนำแบบคร่าวๆอยู่แล้วล่ะนะครับ อืม สำหรับเกมมือถือทั่วๆไปก็จะมีแนะนำหมดเลยนะ อืม ในส่วนของการเล่นบน พี ซี เนี่ยก็คือ อ่า มันจะเป็นโปรแกรมของมันต่างหากเลยนะ เออ นะครับ ก็เอาไปติดตั้งลงในพี
사형의 무공 실 력 그 래.
ซีได้เลยนะครับ
이곳만 지나면 바로 은행골이에요.
โอเค ว้าไป ดูดิ เล่นมาสักแป๊บหนึ่งแล้วนะฮะ เลเวลยังไม่ขึ้นเลย ยังห้าอยู่เลยนะ เออ เลเวลถือว่าขึ้นยากใช้ได้เหมือนกันนะ เกมนี้ <coughs> โอเค นี่ครับ อันนี้ก็กดข้ามไม่ได้ บังคับให้ดูด้วยนะ เฮ้ย อ๋อ มาแล้ว นึกว่าจะกดข้ามไม่ได้
드 디어 은행골 입니다.
โอ้โห เข้ามาถึงตรงนี้ จัดไป
마 물들이 마을에서 대비책을 강구할.
กดติ๊ก
잠 깐!
ใครจะลองเล่นก็รีบๆโหลดไปลองเล่นกันนะครับเออ
좋은 걸 알려 줄게. 활력을 이용 해. 활력이 활성 화되 면 활 력은
บางทีถ้าเกิดว่าไม่รีบโหลดนี่
제 여기 표시 보 이지?
อาจจะเต็มได้นะ
내가 특별히 선물을 준 비했어.
ลองไว้ก่อนครับ เผื่อแบบอนาคตภาษาไทยอาจจะมานะครับผม
바로 활력 딸이야. 어서 사용해봐.
เล่นก่อนได้เปรียบนะบอกเลย โอ้จัดการทั้งหมดสิบตัวนะครับอันนี้ อืม เนี่ยถ้าต่อสู้ด้านนอกแบบนี้นะครับ ก็กดเข้าเมนูอื่นๆได้ แต่ถ้ามันแบบต่อสู้ตามเนื้อเรื่องเมื่อกี้ที่มันพาเข้าไปอ่ะ มันจะกดไม่ได้นะครับ อืม อ่ะเดี๋ยวดูเมนูอื่นๆดิ เนี่ยมันก็จะมีเมนูเท่านี้นะตอนนี้นะ มีแค่นี้นะครับ ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับผม เมนูอื่นๆยังแบบ อ่า อันนี้ความสำเร็จนะฮะ ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่มันยังล็อกอยู่เลย อืม ระบบอื่นๆก็ใครที่อยากจะรู้ก็ลองโหลดไปเล่นดูนะครับ แล้วก็เล่นไปเรื่อยปลดล็อกดูนะฮะ อันนี้ผมแบบเล่นให้ดูแบบคร่าวๆ ไม่มีเวลาแบบ อ่า ไอ้นี่ แบบเล่นให้ดูมากมายนักนะครับ ระบบก็เลยยังไม่ได้ปลดล็อกเท่าไหร่ อืม
와,벌 써 다 치우다니 대 단해요.
โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อย ไปฮะ ไปฮะ ขึ้นไปข้างบน <coughs> กดแผนที่ขยายไม่ได้ด้วยฮะ แผนที่ตรงนี้ ก็จะมีแบบว่าเนี่ย เอ่อ ให้เราแบบ เอ่อ ทำปาตรงปาร์ตี้ได้ด้วยนะ อืม โอเค อุ้ย มองเห็นแล้วครับ มองเห็นสาวๆเมื่อกี้ นอนสลบอยู่ ลอยน้ำเฉยไม่ตายด้วย
생명의 기운이 우리끼리 별 수 있.
เป็นเรื่องราวของมัน ก็จริงๆ ถ้าถ้าอ่านได้ก็จะอ่านนะ แต่คือ <laughs> แบบว่ามันเป็นภาษาเกาหลีนะ
어, 사부님이 벌 써 와 있 어요.
อ่ะเอาหน้าจอขยายออกมาหน่อย โอ้โห
경비 병들에게 대체
ภาพนี้แบบจัดเต็มจริง
그 자객 들이 내가 찾
한 자객이
천파가 생명
사부님, 저희 도착.
안타깝게도 아직 일.
홍약사님이 어디 계시는 지 제가 알아요.
โอเค อ่า อ่ะ ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เนี่ยทำ quest ไปเรื่อยนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนาะ เอ่อ ใครสนใจก็โหลดได้เลยนะ ลิงก์ใต้คลิปด้านล่าง หรือว่ามีอะไรสงสัยก็ ทักมานะครับ เม้นมาใต้คลิปได้เลยนะครับผม ถ้าผมรู้เดี๋ยวผมก็จะบอกนะครับ ยังไงคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับ ไว้เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะลองเล่นเกมนี้อีกทีนะ ถ้า Open Beta มาเมื่อไหร่นะครับ ผมจะมาแนะนำให้อีกรอบหนึ่งนะครับผม ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ฮะ ไปละสำหรับคลิปนี้ สวัสดีทุกคนนะครับผม